ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบกะสิพาพี่พาน้องมาขอโชคลาภบารมีจากท่านปู่องค์ดำนาคราชวัดเขาชมพูเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าท่านปู่จะให้ไปในทิศทางใดเนาะค่ะหวยงวดนี้กะประจำวันที่ สิบหก เมษายนเนาะค่ะ เจี๊ยบกะขออำนวยอวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิปมื้อนี้จงมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรขอโชคขอลาภจากท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เจี๊ยบกะมาให้หวยให้แนวทางพี่น้องอ่าเร็วแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบจ๋าเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ อ่าในระหว่างที่เจี๊ยบกลับไปอยู่บ้านเนาะค่ะ เจี๊ยบกะจะลงคลิปเป็นแนวทางอ่าตัวเลขนำโชคนำลาภให้พี่น้องเนาะค่ะกะสีพิเศษแน่เนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เจี๊ยบกลับไปจังหวัดอุบลเนาะค่ะ พี่น้องเจี๊ยบกะจะไปไหว้ปู่องค์ดำเนาะค่ะอยู่วัดภูยอดรวยเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เจี๊ยบเดินทางไปไหว้ปู่องค์ดำอยู่วัดภูยอดรวยท่านปู่ก็สิให้โชคให้ลาภอ่า ทุกๆครั้งเนาะค่ะ พี่น้อง อ่าถ้าเว้าผิดเว้าถูกเนี่ยก็ขออภัยเนาะค่ะ พี่น้องสำหรับผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบในเพจแล้วก็ YouTube ก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะงวดที่แตกอ่าแปดหนึ่งสองเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ได้เดินทางไปไหว้ปู่องค์ดำเนาะค่ะ พี่น้องก็ได้ออกทะเบียนรถเจี๊ยบเนาะค่ะแปดหนึ่งสองเนาะค่ะตรงๆเนาะค่ะงวดนั้นก็ได้มาอ่ามากพอสมควรเนาะค่ะ พี่น้องกะผู้ใดที่ติดตามในเพจแล้วก็ YouTube เจี๊ยบกะขอขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ พี่น้องกะอนุโมทนาบุญที่เฮ็ดมื้อนี้ให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ติดตามแล้วก็เห็นคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะ พี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่มักคลิปเกี่ยวกับไปในทางโชคลาภทางหวย หรือว่าบ่มักเจี๊ยบกะให้แค่เลื่อนผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องบ่ต้องเบิ่งหรือว่าบ่ต้องติดตามก็ได้เนาะค่ะ มันก็สิมีคอมเมนต์ในทางลบเนาะค่ะ เจี๊ยบก็บ่ได้ว่าหยังเนาะค่ะ อ่าถ้าคุณบ่มักไผก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ พี่น้องก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ ติดตามในเพจ YouTube เนาะค่ะ แนวทางฮานอยแล้วก็รัฐบาลหรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะเฮาสิเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ ที่ออกอ่าหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ พี่น้องเจี๊ยบกะจะมาให้แนวทางเนาะค่ะ ช่วงนี้กะสิให้แนวทางไปลาวพัฒนาเนาะค่ะ ติดตามได้เนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ พี่น้องสิถูกบ่ถูกก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาพี่น้องเนาะค่ะ พี่น้อง ในระหว่างที่เจี๊ยบอ่าขากลับเนาะค่ะ เจี๊ยบกะจะแวะจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะ พี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปกะน่าสิฮู้เนาะค่ะ เจี๊ยบแวะจังหวัดสุรินทร์เจี๊ยบกะสิแวะอ่าวัดจำปาสะเอิงเนาะค่ะ ไปอธิษฐานจิตอยู่แม่น้ำใหญ่เนาะค่ะ พี่น้องเพื่อขอโชคขอลาภเพื่อพี่น้องเนาะค่ะ อยู่วัดจำปาสะเอิงท่านปู่นาคราชปู่เขียวเนาะค่ะ แล้วก็แม่ย่าขาวเนาะค่ะ อ่ามีความเมตตาเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ พี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใด รอหวยรัฐบาลหรือว่าลาวพัฒนากะสามารถติดตามในเพจ YouTube เบิ่งคลิปได้เนาะค่ะพี่น้องวัดจำปาสะเอิงกะเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะเนาะอ่าบ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภอ่าปู่องค์ดำวัดเขาชมพู่เพื่อเป็นแนวทางหวยรัฐบาลพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆในระหว่างที่เฮารอเลขธูปจากท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องไปค่ะเดี๋ยวไปกันค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะท้ายคลิปเจี๊ยบจะเขียนสรุปผลหวยให้เนาะค่ะงวดวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงเนาะค่ะพี่น้องขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปจุดธูปอธิษฐานกันค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบขอเวลาตั้งจิตอธิษฐานแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องบุญกุศลใดที่เฮ็ดมาเนาะค่ะบ่ว่าในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติเนาะค่ะพี่น้องก็ขออนุโมทนาสาธุให้มื้อนี้จุดธูปออกมาก็ให้เป็นโตเลขนำโชคนำลาภหวยรัฐบาลประจำวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงเนาะค่ะพี่น้องขอเวลาแป๊บนึงค่ะพี่น้องมื้อเช้าเจี๊ยบก็ได้มาทำบุญตักบาตรเนาะค่ะพี่น้องก่อนที่เฮาจะขอโชคลาภบ่ว่าอยู่สถานที่ใดๆก็ตามเนาะค่ะพี่น้องอันดับแรกเนาะค่ะก็สวดบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ท่องคาถามหาจักรพรรดิเก้าจบแล้วก็แผ่เมตตาเนาะค่ะไปไสก็สร้างอย่าลืมแผ่เมตตาเนาะค่ะคนที่มีจิตเมตตาต่อผู้อื่นหรือว่าดวงวิญญาณเนาะค่ะพี่น้องไปไสก็สิได้รับการต้อนรับจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นประดิษฐานอยู่สถานที่นั้นๆเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ความเชื่อความศรัทธาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจุดธูปสิบหกดอกเนาะค่ะพี่น้องขอโชคขอลาภกันค่ะพี่น้องจงเชื่อในบุญกุศลประกาศบารมีที่เฮาเพียรปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้องเฮายังเป็นมนุษย์อยู่เฮาถือครบศีลห้ากะถือว่าประเสริฐแล้วเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเว้าเสมอกับพี่กับน้องว่าคนเฮาถ้ามีจิตเมตตาต่อผู้อื่นหรือว่าดวงวิญญาณเนาะค่ะพี่น้องไปไสกะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง มนุษย์ในโลกมนุษย์เจี๊ยบคิดว่าจะน่าอยู่กะเพราะว่าคนเฮามีจิตเมตตาต่อกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องก็คิดคือเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องไปไสกะสิมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องคนที่มีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์หรือว่าดวงวิญญาณเนาะค่ะตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบถึงบอกว่าสิขอโชคขอลาภอยู่ไสก็สร้างให้แผ่เมตตาเนาะค่ะก่อนก่อนที่เฮาจะขอโชคขอลาภ การที่เป็นผู้ให้ย่อมยิ่งใหญ่กว่าการที่เป็นผู้รับเสมอเนาะค่ะสุขอยู่ในใจเฮาเนาะค่ะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกแน่ก็ขออภัยพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบสวดมนต์แป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานให้มันไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะสิจุดเลขธูปเป็นแนวทางสองเล่มเนาะค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่รอเลขธูปเนาะค่ะ เจี๊ยบกะสิพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การอ่าถือศีลบำเพ็ญภาวนาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยากถือศีลหรือว่าเจริญภาวนาก็สามารถติดต่อกับทางวัดได้เนาะค่ะ หรือว่าติดต่อมาทางเจี๊ยบเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขออภัยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะติดต่อกับพระอาจารย์ให้อีกทีเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดอยากมาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะ บรรยากาศกลางคืนก็สิสงบแน่เนาะค่ะพี่น้อง ใจต้องแข็งเนาะค่ะถ้ามาปฏิบัติอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อใดที่เจี๊ยบขึ้นมาถือศีลภาวนาเจี๊ยบจะถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่จะมาถือศีลเจริญภาวนาอยู่วัดเขาชมพูเนาะค่ะ ไม้ขีดระเบิดพี่น้อง คือสิแตกสามโตเจี๊ยบว่าบ่อันใดก็อันหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไม้ขีดไฟแช็กที่เจี๊ยบจุดเมื่อกี้อ่ะหัวไม้ขีดระเบิดเนาะค่ะพี่น้องบ่เคยเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าต้องมีธูปอันใดอันหนึ่งแตกสามโตอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องบ่สามโตกะสองโตเนาะค่ะพี่น้องน่าสิมาตัวเลขเฮาเนาะสาธุเด้อท่านปู่องค์ดำ ขอให้เลขที่ลูกจุดแตกสามโตสองโตแล้วแต่บุญบารมีของลูกและทุกคนที่มาเห็น ขอท่านปู่ได้โปรดเมตตาลูกหลานทุกๆคนทุกๆท่านที่เห็นคลิปนะเจ้าค่ะท่านปู่ ขอให้แผ่แผ่บารมีท่านปู่ไปไกลไพศาลให้ลูกหลานที่เห็น โชคลาภไหลมาเทมาบ่ขาดสาย สาธุสาธุบารมีปู่องค์ดำนาคราชวัดเขาชมพูแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรได้โปรดเมตตาลูกหลาน ขอให้เลขที่จุดออกมาแตกสามตัวรัฐบาลงวดที่จะถึงนะเจ้าค่ะท่านปู่แม่ย่าสาธุ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะในระหว่างที่เฮารอเลขธูปเนาะค่ะพี่น้องแนวทางกะอย่าลืมเนาะค่ะงวดนี้ สำหรับผู้ใดสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสองเนาะค่ะสิบเอ็ดงวดรัฐบาลแตกมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดติดตามในเพจแล้วก็ YouTube กะน่าสิฮู้กันดีเนาะค่ะพี่น้องปะค่ะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่ารอบๆวัดเนาะค่ะซ้ายมือก็สิเป็นหน้าผาเนาะค่ะหน้าฝนก็สิมีน้ำตกเนาะค่ะไหลผ่านเนาะค่ะ ผู้ใดที่สนใจอยากมาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะขอแนะนำสถานที่แห่งนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างเนาะค่ะผู้ใดที่จะมาถือศีลภาวนากะให้เป็นคนที่แบบจิตแข็งแน่เนาะค่ะเพราะว่าบรรยากาศกลางคืนกะถือว่าใส่ได้เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งเอาค่ะ มีแต่หุบเขาเนาะค่ะพี่น้อง กับต้นไม้เนาะค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะเท่าที่เจี๊ยบไปถือศีลภาวนาอยู่วัดตอนกลางคืนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ เจออ่าวิญญาณหรือว่าภาษาบ้านเฮาก็คือผีหลอกเนาะค่ะพี่น้องอย่าคิดว่าเพิ่นจะมาทำลายเนาะค่ะเพิ่นอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเพิ่นจะมาขอส่วนบุญเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็แผ่เมตตาให้เพิ่นเนาะค่ะทุกๆอย่างก็สิเข้าสถานการณ์ปกติเนาะค่ะพี่น้องอันนี้จากประสบการณ์จริง เจี๊ยบโดยตรงเนาะค่ะพี่น้องอย่าคิดแต่ว่าเขาสิมาทำลายเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากได้บุญเพราะว่าเพิ่นบ่สามารถทำบุญได้เฮาเป็นมนุษย์นี่ประเสริฐสุดแล้วเนาะพี่น้องสามารถทำบุญปฏิบัติเพื่อสร้างฐานบารมีเนาะค่ะเบิดวาระ ในโลกมนุษย์เฮาก็ตายไปเฮาก็สิได้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีเนาะค่ะอันนี้ความเชื่อความศรัทธาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนที่เบิ่งคลิปก็ มีศรัทธาอ่าต่อพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับเจี๊ยบเนาะค่ะ บ่ต้องย้านค่ะความตายตายไปเฮาก็เอาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเฮาก็ได้ไปสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องคิดดีทำดีสร้างแต่บุญบารมีเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ท้อกับคำคนเนาะค่ะบ่ต้องไปท้อค่ะพี่น้องให้เก็บเอาคำคนคำที่คนเขาดูถูกเฮาเนาะค่ะมาเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตเฮาดีขึ้นจงคิดเสมอว่าคนดีๆเขาจะบ่นินทาว่าร้ายคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ที่ใดที่เฮาไปล่ะมันดีเฮาก็ไปพี่น้องดึงโตเฮาไปในที่ที่ดีๆที่ใดมันบ่ดีเฮ็ดให้โตเฮาจมลงเฮาก็บ่ต้องไปเนาะค่ะพี่น้อง ที่ที่ดีที่สุดสำหรับเจี๊ยบกะคือวัดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นที่ที่สงบสามารถสร้างบุญและก็ปฏิบัติสร้างฐานบารมีได้เนาะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นพระเกศเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องสามารถมา จุดธูปตั้งจิตอธิษฐานกับพระเกศได้เนาะค่ะในเรื่องโชคลาภหน้าที่การงานเนาะค่ะพี่น้อง ปะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปไหว้องค์พระแม่ธรณีม้วนผมเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มีศัตรูหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดบ่มักบ่ชอบหรือว่าเกลียดเฮาเนาะค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องกลัวเขาจะมาทำลายหรือว่าอยากให้เขาไปไกลๆเนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปไหว้พระแม่ธรณีม้วนผมไปทางซ้ายหมายถึงปราบมารเนาะค่ะพี่น้องถ้าพระแม่ธรณีม้วนผมไปทางขวา หมายถึงเน้นในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะผู้ใดที่ติดขัดหน้าที่การงานโชคลาภ ก็สามารถมาขอกับพระแม่ธรณีม้วนผมทางซ้ายหน่อยนักที่พระแม่ธรณีจะม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะอยู่วัดเขาชมพูแห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะค่ะที่พระแม่ธรณีม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆองค์แม่กันค่ะ อันนี้ก็สิเป็นองค์พระแม่ธรณีเนาะค่ะที่เจี๊ยบเว้าไปเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องสามารถมาจุดธูปเนาะค่ะตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์แม่ได้เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องผู้ใดที่มีคดีเนาะค่ะที่อยากจะชนะคดีเนาะค่ะเจี๊ยบกาขอแนะนำให้พี่น้องมากราบไหว้สักการะขอพรพระแม่ธรณีที่ม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะหมายถึงปราบมารเนาะค่ะชนะหมู่มารทั้งปวงเนาะค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดเนาะค่ะพี่น้องในระหว่างที่เฮารอเลขธูปเนาะค่ะเจี๊ยบกาสีเว้าเมื่อยแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพึ่งย่างลงมาแต่เขาเมื่อกี้เนาะค่ะปีนเขาแล้วก็ลงมาเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะอยากให้พี่น้องมาช่วงหน้าฝนเนาะค่ะก็สิมีน้ำตกเนาะค่ะไหลผ่านอ่ะองค์พระลงไปข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องสิเป็นน้ำตกไหลผ่านองค์พระลงไปข้างล่างเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยเงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่มักบรรยากาศที่เงียบสงบเนาะค่ะเจี๊ยบขอแนะนำวัดเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอีกสถานที่หนึ่งวัดอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มีบารมีของปู่นาคราชปกปักรักษาเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีทุนทรัพย์แน่เนาะค่ะหรือว่ามีโชคมีลาภหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ใจเจี๊ยบกะอยากจะมาสร้างศาลให้ปู่สมิงพรายเจ้าใหม่เนาะค่ะเพราะว่าศาลปู่ก็พังแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นศาลปู่สมิงเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็รกแน่เนาะค่ะเจี๊ยบกะบ่สามารถย่างเข้าไปได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็อยากเฮ็ดให้ท่านปู่ใหม่เนาะค่ะ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อปู่สาธุสาธุสาธุเดี๋ยวเฮากะค่อยๆพัฒนาวัดค่อยๆทำไปเนาะค่ะ เพื่อพี่น้องสายบุญที่เพิ่นเห็นคลิปอยากมาสร้างมาเฮ็ดให้เนาะค่ะพี่น้องก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเนาะค่ะ ป้าค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำโชคนำลาภประจำวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องวันนี้ให้เร็วแน่เนาะค่ะพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องจะได้ไปเป็นแนวทางหรือว่าไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องสิเหาะซื้อหรือว่าดำดินกะ แล้วแต่พี่น้องสะดวกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสิซื้อบนดิน บนดินเหาะเหินเดินอากาศหรือดำดินก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เลขธูปท่านปู่องค์ดำวัดเขาชมพูก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็สิเป็น ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมเนาะค่ะหวยตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องบางเทื่อเจี๊ยบเว้าบ่ได้ก็เป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อตัวนี้เด้อค่ะ กับตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่คือเลขที่เจี๊ยบมักเนาะค่ะหวยรัฐบาลประจำวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งที่มากาได้รับความเมตตาจาก ท่านปู่องค์ดำทุกๆครั้งเนาะค่ะสิบงวดติดสิบเอ็ดงวดติดที่ผ่านมาก็คือบารมีท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะที่เมตตาลูกหลานเนาะค่ะพี่น้องขอเชิญชวนทุกๆท่านเนาะค่ะที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะอย่าลืมมาแวะชมมาเที่ยวมาทำบุญวัดเล็กๆเนาะค่ะอยู่เขาชมพูเนาะค่ะตรงอ่าถ้าพี่น้องมาเนาะค่ะก็ตรงมาอำเภอบ้านบึงได้เนาะค่ะพี่น้อง กะแถวแถวหัวตลาดหัวกุญแจเนาะค่ะก็สามารถ search Google เดินทางมาได้ค่ะทางสะดวกสบาย เขามาถึงวัดแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องถนนหนทางก็มาได้ค่ะก็จะลำบากแน่ตอนอ่าพี่น้องขับรถขึ้นเขาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบสรุปผลหวยให้พี่ให้น้องเนาะค่ะสิได้ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสิซื้อ แบบเหาะฟ้าหรือว่าดำดินก็สร้างเนาะค่ะแต่สำหรับตัวเจี๊ยบเจี๊ยบมักดำดินซื้อเอาเนาะค่ะพี่น้องมันจะรวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากเจี๊ยบจะถนัดดำดินซื้อเอาเนาะพี่น้องบ่ถนัดขึ้นฟ้าปานใดเนาะดำลงเอา ศูนย์หนึ่งสองค่ะ สี่เจ็ดเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบสรุปให้ค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่มักคลิปเกี่ยวกับตัวเลขหรือว่าบ่มักในตัวเจี๊ยบเนาะค่ะก็เลื่อนผ่านไปเลยเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องมาเบิ่งหรือว่ามาหยังคอมเมนต์อิหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาคอมเมนต์แล้วเฮ็ดให้ผู้อื่นบ่สำบายใจก็ เกิดเป็นกรรมชนิดหนึ่งได้เนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อในบุญแล้วก็ในกรรมเนาะค่ะพี่น้องเชื่อเสมอว่าผู้ใดเฮ็ดกรรมใดก็ย่อมได้กรรมนั้นอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง บางคนบ่นว่าบ่ถูกหวยจักเทื่อ เจ้าเอาแต่เวลาไปนั่งนินทาคนอื่นน่ะ มันบ่ถูกดอกค่ะพี่น้อง เอาเวลาที่ไปนินทาคนอื่นมาพัฒนาชีวิตแล้วก็มาทำบุญแล้วก็ปฏิบัติสร้างฐานบารมีให้ตัวเองดีกว่าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ถูกหวยอย่างแน่นอนค่ะพี่น้อง อันนี้เจี๊ยบรับประกันเลยเนาะค่ะ อยู่บ้านก็บ่นบ่ถูกเลข บัดพอผู้อื่นถูกก็อิจฉาคนแบบนี้มันมีเนาะค่ะ อยู่ทุก อ่า หนแล้วก็ทุกตำบลเนาะค่ะ มันมีแน่นอนค่ะ คนประเภทนี้ ทุกแห่งหนทุกตำบลนั่นล่ะพี่น้อง คนแบบนี้ ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสอง เดี๋ยวเจี๊ยบเขียนสรุปให้เนาะค่ะบ่หลายหวยก็สิประมาณ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโตโด สิบเจ็ดเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งสอง สี่สอง เจ็ดสองบ่หลายหรอกเนาะค่ะพี่น้องแต่ซื้อแบบเป็นหางว่าวก็ยังซื้อกันเนาะค่ะหวยแค่ห้าโตซื้อกลับไปกลับมาก็ถือว่าบ่เยอะเนาะค่ะพี่น้อง บางคนบ่มักเขาแต่อยากได้รับความแบบช่วยเหลือจากเขาเนาะค่ะพี่น้อง คนประเภทนี้ก็ยังมีอยู่เนาะค่ะบนโลกก็เหมือนบางคนบ่มักคนให้หวยแต่ก็ยังเบิ่งคลิปเขาเพราะว่าอยากถูกเลขเนาะค่ะพี่น้อง คนแบบนี้ก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ แต่ก็มีจริงๆค่ะบนโลกนี้ แต่ก็บ่ได้ว่าเขาเนาะค่ะ คอมเมนต์เฮาไปในทางเสียหาย แต่ก็เบิ่งคลิปเฮาคือเก่าก็งงคือกันค่ะบ่เป็นหยังค่ะอนุโมทนาบุญให้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่เกลียดเฮาก็อนุโมทนาบุญให้เขาไปเลยค่ะ เขาสิได้ฟ้าวออกไปจากชีวิตเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แค่มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีคนที่เกลียดเจี๊ยบแต่อยากมีโชคมีลาภนำเจี๊ยบเนาะค่ะ มันก็ยากอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเน้นให้เนาะค่ะ เน้นสิบสองแล้วก็สิบเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็สองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คืออ่าผลหวยรัฐบาลเนาะค่ะ ที่เราจะซื้อกันเนาะค่ะ ให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เจี๊ยบคิดว่าน่าสิมาอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องใกล้ๆมือหวยออกก็สิมาสรุปอ่าสรุปผลหวยให้อีกทีเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องก็ให้พี่น้องไปแคปเอาเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะ ติดตามคลิปวัดภูยอดรวยแล้วก็คลิปวัดจำปาสะเอิงเนาะค่ะเบิ่งว่าท่านปู่วัดจำปาสะเอิงแล้วก็ท่านปู่องค์ดำอ่า วัดภูยอดรวยเนาะค่ะเพิ่นจะให้แนวทางไปในทิศทางเดียวกันบ่เนาะค่ะกับปู่องค์ดำทุกๆงวดที่เจี๊ยบเดินทางไปส่วนมากถ้าหวยตัวใดเพิ่นให้ตรงกันเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะที่จะมาแคปค่ะพี่น้อง ค่ะถ่ายคลิปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้เจี๊ยบกะขอให้พี่ให้น้องทุกๆคนเนาะค่ะ มีโชคมีลาภขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ทั้งในเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเนาะค่ะฝากติดตามคลิปอ่า วัดจำปาสะเอิงแล้วก็วัดภูยอดด้วยเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าตัวเลขจะตรงกันหรือเปล่าเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะพี่น้อง
ค่ะแถมถ่ายคลิปค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขธูปที่เฮาจุดไปเมื่อกี้เนาะค่ะศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะค่ะสามตัวถ้าสิซื้อก็ซื้อสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ศูนย์เจ็ดสองเนาะค่ะอย่าลืมว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง